สวัสดีครับพบกับผมนะฮะเซลเบิร์นแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีรถหน่วยงานปลดระวางนะครับซึ่งเป็นรถกระบะสี่ประตูออโต้นะครับมาอีกแล้วเหมือนเคยนะครับลูกค้านะคันนี้นะครับก็ยังเป็นนะครับรถหน่วยงานปลดระวางของธนาคารธกสเหมือนเดิมนะ คันนี้นะครับได้เป็นเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับ Prerunner Double Cab นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่มัน เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับได้เป็นตัวรถสีบรอนซ์เงินเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าล็อตนี้นะครับผมได้มาประมาณสิบสามคันเลยนะ คันหน้านะครับลูกค้าดูที่ฝากระโปรงได้เลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะเหลี่ยมคมสันคมๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะครับพร้อมเส้นตัดตัดด้วยเส้นขอบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนะ ไฟหน้านะครับได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับลูกค้าพร้อมไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเลยนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ ดูเหลี่ยมคมสันนะครับจากด้านหลังไปด้านหลังด้านหน้าไปด้านหลังนะตรงนี้นะครับมีรอยถลอกมานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับลูกค้านะขอให้ลูกค้าเข้าใจด้วยนะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองนะครับลูกค้านะ ล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อแม็กอลอยขอบสิบเจ็ดนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะลูกค้านะ ช่วงล่างด้านหน้านะครับตัวโช้คด้านหน้านะครับไม่มีคราบสนิมอะไรทั้งสิ้นเลยลูกค้า นะไม่มีคราบสนิมเลยนะบันไดข้างนะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวแบบนี้เลยนะครับผมนะสติกเกอร์นะครับไฮรักอยู่ครบนะกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มีครอบแบบโครเมียมมาให้ด้วยนะ มือเปิดประตูนะครับเป็นแบบประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับทั้งสี่บานเลยนะครับผมนะ ในส่วนของแก้มหน้าด้านขวานะครับลูกค้าไม่เคยแกะน็อตเลยนะครับผมนะ ตัวของขอบประตูก็เช่นกันนะลูกค้าเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะ สวยงามมากนะครับลูกค้านะ ตัวรถนะครับสภาพ เกรด A นะครับเราคัดมาให้ลูกค้าแล้วนะลูกค้านะในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับด้านหน้านะครับฝั่งคนขับนะครับลึกๆคมๆแบบนี้เลยลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เพราะว่าแบบนี้นะครับจะเป็นเม็ดอาร์คนะครับที่หุ่นยนต์ทำไม่ใช่มนุษย์ทำนะครับในส่วนของจากโรงงานนะครับผมนะ ซึ่งนะครับถ้ามนุษย์ทำนะครับมันจะดูออกง่ายๆเลยนะ ในส่วนของนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบนะครับตัวน็อตนะครับ ตัวล็อกประตูนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขจะไขควงเลยนะครับตัวน็อตประตูนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับลูกค้า สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับสามารถดูคลิปผมได้เลยนะครับถ้าไม่สะดวกมาดูรถจริงๆนะครับ ผมให้ดูแบบละเอียดยิบเลยลูกค้า นะครับ ครับด้านในนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้า เม็ดอาร์คลึกๆคมๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ ในส่วนของนะครับประตูฝั่งขวาด้านหลังคนขับนะครับผมนะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้า สวยๆคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถนะครับมาแบบสภาพเกรด A มากๆเลยนะครับ ตัวล็อกรถนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเหมือนเดิมเลยนะครับคันนี้นะผมว่าน่าจะมีตำหนิแค่ด้านหน้านิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ปัญหานะ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ Prerunner อยู่ครบนะครับไม่มีขาดนะครับดูส่วนเว้าส่วนโค้งจากด้านหน้าด้านหลังไปถึงด้านหน้านะครับจากโครงหลังนะครับไปถึงด้านหน้าได้เลยนะครับ คันนี้นะครับสติกเกอร์นะครับ Hilux ตัว E อยู่ครบนะครับ Hilux Revo อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ สติกเกอร์ Toyota อยู่ครบนะครับบนด้านหลังนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ถึงสองจุดแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่ไม่มีการแตกนะครับแต่มีรอย นะครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับมือเปิดตัวแคปด้านหลังนะครับเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะ ตัวแม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้าทั้งด้านในและด้านนอกแบบด้านในและด้านนอกแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แม้กระทั่งหัวน็อตต่างๆนะครับ ร่องรอยนะครับ ระหว่างตัวแคปกับตัวประตูหลังนะครับมีร่องรอยการใช้งานนะครับตามปกติอยู่แล้วนะแต่ว่าไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักแน่นอนนะครับในส่วนของเม็ดอาร์คและตัวน็อตนะครับด้านซ้ายนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะ ในส่วนของความเว้าความโค้งนะครับจากซุ้มหลังไปถึงด้านหน้าซ้ายนะครับเป็นไงครับคมๆแบบนี้เลยนะลูกค้าไฟท้ายนะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีหักนะครับไม่มีร้าวแบบนี้เลย นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สวยงามมากนะครับตัวรถนะผมบอกเลยลูกค้ามีร่องรอยนิดหน่อยนะการใช้งานนะผมว่าลูกค้าบางคนรับได้นะงานเก็บสีนิดหน่อยนะครับแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับตัวโครงสร้างด้านล่างนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับไม่มีคราบสนิมอะไรทั้งสิ้นเลยลูกค้าเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมนะในส่วนของบันไดนะข้างด้านซ้ายนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่แตกไม่หักไม่งอไม่ร้าวแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังซ้ายนะครับ ตัวล็อกประตูนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขในส่วนของหัวน็อตเช่นเดิมนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะ เป็นไงครับเม็ดอาร์คสวยๆเนียนๆกิ๊บๆเลยนะครับผมนะ มาในส่วนของด้านในนะครับตรงขอบประตูนะลูกค้านะ ตัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย นะครับ สวยงามมากนะครับตัวรถผมบอกเลยนะครับ ผมว่าลูกค้าดูรถเป็นน่ะมันไม่ยากเลยนะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่ผมให้ลูกค้าดูนะผมว่าลูกค้าดูแล้วลูกค้าเห็นจากกล้องเนี่ยมันเป็นกล้องสดอยู่แล้วลูกค้าในการถ่ายวิดีโอนะ มาดูในส่วนของน็อตด้านหน้านะครับ นี่ครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยไขแบบนี้เลยครับตัวล็อกนะครับหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขจะไขควงเลยนะครับในส่วนของเม็ดอาร์คด้านหน้าซ้ายนะครับ เดิมๆจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะลูกค้า เม็ดอาร์คนะครับดูไม่ยากนะครับในส่วนของนะครับเดิมๆจากโรงงาน เพราะว่าผมว่าลูกค้าบางคนก็อาจจะมีศึกษามาในส่วนของอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับแก้มหน้าซ้ายนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตพลิกกล้องให้ดูด้านในนะครับ นะครับด้านหน้าซ้ายนะครับ ตัวน็อตประตูนะครับเม็ดอาร์คประตูเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เป็นไงฮะ ตัวรถสวยไหมครับผม สติกเกอร์นะครับไฮรักอยู่ครบเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถยนต์นะครับหรือรถกระบะไว้ใช้งานนะครับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับ Prerunner Double Cab นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผมเซลเบิร์นที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับ เซลเบิร์นนะครับยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับเกี่ยวกับการออกรถนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเซลเบิร์นนะครับจะพาไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับว่าด้านในคันนี้สภาพเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะครับไป มาครับมาดูในส่วนของด้านในนะครับผมนะด้านในนะครับได้เป็นแผงประตูสีดำเหมือนกับทุกคันที่ผ่านมาเลยนะครับพร้อมแถบโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับสวิตช์กระจกสี่บานนะครับพร้อมสวิตช์ปรับกระจกไฟฟ้านะครับมีลำโพงให้หนึ่งตัวแบบนี้เลยนะครับพร้อมไฟส่องสว่างด้านล่างมาให้อีกหนึ่งดวงแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับขอบประตูเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตนะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขแบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับตัดด้วยด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมพวงมาลัยสามก้านนะครับพร้อมมัลติฟังก์ชันในการเล่นวิทยุแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในคันนี้นะครับว่าด้านในคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่และสภาพเป็นยังไงบ้างและมีอะไรให้ลูกค้าบ้างนะ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับลูกค้านะมาพร้อมกับคอนโซลหน้าคอนโซลหน้าสีดำแบบนี้เลยนะครับพร้อมเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับตัดความสว่างให้กับตัวรถนะครับมาพร้อมกับนาฬิกาบอกเวลาตรงกลางแบบนี้นะครับพร้อมไฟฉุกเฉินและแอร์ตรงกลางให้อีกสองช่องแบบนี้เลยนะครับ มีช่องเก็บของนะครับให้ด้านหน้าสองช่องนะครับด้านบนแบบนี้หนึ่งช่องนะครับแล้วก็ด้านล่างแบบนี้ให้อีกหนึ่งช่องเลยนะครับ มีนะครับเกี่ยวกับบอกแจ้งเตือนนะแอร์แบ็กมาให้เหมือนกันนะแบบนี้เลยนะครับตรงกลางนะครับตกแต่งด้วยเป็นตัวแบ็กนะครับมาพร้อมครับ หน้าวิทยุนะครับหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับผมนะยังไม่เป็นทัชสกรีนนะครับ รองรับในส่วนของบลูทูธนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ และก็ ยู เอส บี มาให้พร้อมๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะ แอร์นะครับได้แบบ manual นะครับมากับ มาพร้อมกับช่องช่องชาร์จไฟนะครับแบบช่องจุดบุหรี่นะครับให้ถึงสองช่องกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมช่องเก็บของด้านล่างแบบนี้อีกหนึ่งช่องนะพร้อมนะครับช่องเก็บแก้วนะวางแก้วให้อีกสองช่องนะมาพร้อมกับนะครับเกียร์ออโต้เจ็ด speed แบบนี้เลยนะครับและมาพร้อมกับปุ่มนะครับการขับขี่ถึงสองโหมดนะครับ Eco Mode และ Power Mode เลยนะครับมีช่องเก็บของตรงกลางให้ตรงนี้อีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ช่องเก็บของตรงกลางตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องนะ สำหรับด้านบนนะครับได้ผ้าหลังคาสีเทาแบบนี้เลยนะลูกค้าพร้อมไฟส่องสว่างคู่หน้ามาให้หนึ่งคู่แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับที่ใส่แว่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานในรถตอนกลางวันนะครับสามารถเก็บแว่นแบบตรงนี้ได้นะครับเพื่อไม่ให้นะครับละสายตาจากการขับขี่นะ ป้ายบังแดดด้านหน้านะครับข้างคนขับนะจะมีกระจกมาให้แบบนี้นะครับผมนะส่วนนะครับฝั่งคนขับนะครับจะไม่มีมาให้นะครับเนื่องจากว่าเขาอยากให้ลูกค้านะครับโฟกัสนะครับเกี่ยวกับการขับขี่นะ เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับเห็นไหมลูกค้าเห็นไหมด้านหน้า นี่คือเข้าใหม่มาเมื่อวานสดๆร้อนๆสิบสามคันเลยนะครับผมนะ ข้อดีนะครับของรถปลดระวางนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆนะครับลูกค้านะหนึ่งนะครับเข้าศูนย์นะครับตรงนะครับสองประวัติศูนย์นะครับสามารถเช็คได้นะครับเพราะว่ารถพวกนี้นะครับเข้าศูนย์ตรงเช็คระยะตรงเป็นปกติอยู่แล้วนะเพราะว่าถ้า เช็คระยะไม่ตรงเนี่ยครับเขาจะขาดทุนมากๆในการขายต่อนะครับและเขาจะเพิ่มเงินเพื่อซื้อคันใหม่มากขึ้นนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆเลยครับลูกค้าสมมุติว่านะครับรถหน่วยงานปลดระวางเนี่ยครับ ไม่นะครับหลักแสนนะครับแต่ว่าไม่เข้าศูนย์บริการเลยนะครับขาดทุนแน่ๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอีกคันหนึ่งครับเข้าศูนย์นะครับเลขไมล์หลักแสนมาพอกันนะครับ เขาอาจจะขาดทุนแค่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะครับในส่วนของรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ข้อดีของเขาคืออย่างนี้เลยนะครับแต่ว่านะครับ เขาจะปลดอยู่เขาจะปลดทุกๆห้าปีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันจะหมดวารันตีของศูนย์นะครับและเขาก็จะเสียเงินในการซ่อมนะครับอันนี้คือส่วนที่เขาคิดนะในส่วนของไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ตามนะครับที่เป็นบริษัทใหญ่ๆแต่นะครับรถพวกนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนอย่างเราๆนะครับที่มีรายได้จำกัดนะครับสามารถผ่อนได้เท่านี้เท่านั้นนะครับและก็อย่างหนึ่งนะครับสามารถเซฟเงินไปให้ลูกค้านะครับได้อย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากรถป้ายแดงนะลูกค้านะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับรถมือสองนะครับ สภาพไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะครับแล้วก็การขายไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับที่มีการตุกติกนะครับไม่สามารถตรวจได้ว่ารถมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือเปล่านะครับสมัยนี้นะครับเรามีนะครับ คนนะครับที่ทำเกี่ยวกับบริษัทตรวจรถนะครับหรือตรวจเองนะครับที่มีประสบการณ์นะครับรับจ้างตรวจรถเยอะแยะมากมายลูกค้าสามารถนำมาตรวจที่โชว์รูมผมได้นะครับเรายินดีให้ลูกค้ามาตรวจทุกท่านเลยนะครับเพราะส่วนตัวผมเองผมก็มีลูกค้านะครับ ที่ไม่สบายใจนะครับอยากมาตรวจตอนแรกเราจะเสนอให้เป็นของเราที่เราจ้างมาก็คือบริษัทกรูอินสเปคกรูอินสเปคชั่นนะครับลูกค้ากังวลลูกค้าขอจ้างเองก็จ้างมาเรายินดีนะครับเราไม่อยากให้ลูกค้าเสียตังค์เฉยๆนะเราถึงบอกเพราะว่าเรามีบริษัท ตรงนี้นะครับตรวจรถให้เราทุกคันอยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับว่าด้านหลังเจ้าคันนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับและสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับได้เป็นแผงประตูสีดำเช่นกันนะครับลูกค้านะมาพร้อมกับลำโพงหนึ่งตัวแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับเม็ดอาร์คขอบประตูตรงนี้เลยนะครับลูกค้านะมีล็อกเหล็กให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ตัวน็อตตรงนี้ยังไม่เคยแกะไม่เคยไขนะแต่ว่าตรงนี้จะไม่มีในไฟในส่วนสอง มีในส่วนของไฟสองพื้นมาให้นะด้านหลังก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับลูกค้านะ สีดำเดินได้ด้านสีขาวเหมือนกันนะ ตรงกลางสามารถดึงลงมาได้นะครับพร้อมวางแก้วได้สองช่องแบบนี้เลยนะครับด้านบนนะครับมีที่แขวนเสื้อมาให้ถึงสองจุดแบบนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้งานเดินทางต่างจังหวัดเยอะๆนะครับเสื้อจะได้ไม่ยับนะเวลารีดมานะครับ เพิ่มไฟส่องสว่างตรงกลางมาให้อีกหนึ่งดวงนะครับพร้อมกับเบาะคู่หน้านะครับมีตะขอเพิ่มมาให้ฝั่งละหนึ่งตัวนะครับสำหรับแขวนกระเป๋าเอกสารเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการหยิบนะครับและไม่เกิดอุบัติเหตุจากการขับขี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องเจ้าคันนี้นะครับว่าห้องเครื่องเจ้าคันนี้สภาพเป็นยังไงกันบ้างครับ กะเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งพันโลเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปดูกันเปิดห้องเปิดฝากระโปรงตรงไหนเปิดฝาน้ำมันตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ มีสองอันคู่กันเลยนะครับอันนี้คือฝากระโปรงด้านหน้า ครับดึงงัดได้เลยนะครับอันนี้คือฝาน้ำมันนะลูกค้าสามารถสามารถงัดได้เลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องเจ้าคันนี้นะครับว่าสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในส่วนของห้องเครื่องเจ้าคันนี้นะครับคันนี้นะครับได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับหรือ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับของ Toyota Revo นะครับที่ใช้ในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมนะต้องขออภัยนะครับในในส่วนของนะครับความสะอาดของห้องเครื่องด้วยนะครับเพราะว่าตัวรถนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อวานซืนเมื่อวานเองนะครับ ประมาณสิบสามคันลูกค้าแล้วช่างเราส่งไม่ทันนะแล้วก็มีในส่วนของนะครับรถที่จะรอส่งมอบภายในสิ้นเดือนด้วยนะครับต้องต้องต้องเคลียร์รถส่งมอบก่อนนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆแต่ผมพยายามใช้ผ้าเช็ดให้มันสะอาดที่สุดแล้วนะครับนะอันไหนที่มันเช็ดได้ผมก็พยายามเช็ดให้มันดีๆขึ้นนะ ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านบนก่อนนะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับ ลูกค้านะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยแตกรอยหักรอยร้าวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับฝาน้ำมันเครื่องนะครับอยู่ครบนะครับพร้อมกับตัวน็อตนะครับที่ยึดในส่วนของนะครับฝาครอบเครื่องอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับตั้งแต่ไฟหน้าด้านด้านขวานะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะ แผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยงอแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าด้านขวานะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะเช่นกันนะแต่ผมบอกได้เลยนะครับไฟหน้ามีแกะมาแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนหลอดไฟนะครับเพราะว่าหลอดไฟนะครับ มีอายุการใช้งานนะครับ ส่วนตัวคานด้านหน้านะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้า นะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ประกบข้างด้านซ้ายนะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวไม่มีงอ ด้านขวาก็เช่นกันนะครับไม่แตกไม่หักไม่ร้าวไม่งอแบบนี้เลยนะครับ มอกอยู่ครบนะครับเลขเครื่องนะครับตัวเพจนะครับเลขเครื่องเลขถังตรงกับตัวเล่มที่เรามีนะครับกล่องฟิวส์นะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักไม่มีรอยร้าวแบบนี้เลยนะครับ ตัวซุ้มล้อด้านบนนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับที่ไม่ได้เกิดจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตนะครับฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับด้านบนไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะเลยไม่มีรอยไขเลยนะด้านในก็เช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวนะครับ เม็ดอาร์คก็อยู่คมๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของแผงจิ้งหรีดด้านบนนะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวไม่มีงอเช่นกันนะครับลูกค้านะ ในส่วนของสายไฟนะครับสายถักหรือท่อแอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือไม่มีรอยหนูกัดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะ ในส่วนของสายพานนะครับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยุ่ยนะครับใช้งานได้ปกติแบบนี้เลยนะครับตัวห้องเครื่องด้านล่างนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มหรือคราบอย่างอื่นมาให้เห็นเลยนะ นอกจากฝุ่นที่เป็นรถมานะครับส่วนคันด้านหน้าด้านล่างนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมนะ ในส่วนของนะครับพัดลมด้านหน้านะครับ มาจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับในส่วนของหัวน็อตนะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับสติกเกอร์ที่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับพร้อม คิว อาร์ Code ของ Toyota แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของนะครับ ท่อยางนะครับหม้อน้ำนะครับมาจากโรงงานยังอยู่ครบทางด้านนอกทางด้านตัวนู้นและเอ่อทางด้านจากตัวหม้อน้ำมาถึงตัวพัดลมด้านหน้าเลยนะครับสติกเกอร์ฝาหม้อน้ำอยู่ครบนะครับมาจากโรงงานยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับ ในส่วนของนะครับตัวฝากรองนะครับไม่มีรอยหักรอยร้าวอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ในส่วนของ เอ บี เอส นะลูกค้านะครับตัวสายไฟนะครับไม่มีฉีกขาดหรือไม่มีรอยหนูกัดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับมีแค่คราบเลอะฝุ่นตามการใช้งานตามปกติเพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่เรายังไม่ทำการล้างเลยนะครับ ฝากระโปรงด้านขวานะครับด้านบนนะครับไม่เคยมีรอยไขใดทั้งสิ้นเลยนะครับด้านในก็เช่นกันนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับในส่วนของห้องเครื่องด้านล่างนะครับไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดทั้งสิ้นเลยลูกค้านอกจากคราบฝุ่นใดทั้งสิ้นนะครับมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับสีสีนี่คือมาร์กจากโรงงานนะครับลูกค้านะตัวแท่งเครื่องนะครับไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดทั้งสิ้นเลยนะครับ อ่านะครับตัวปั๊มตัวต้าด้านบนฝากระโปรงยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับฝากระโปรงด้านบนอยู่ครบนะ นี่นะครับครบๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจและหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับ Prerunner Double Cab นะครับปี สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสน โลเท่านั้นเองนะครับราคาเพียงแค่ ห้าแสนนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน เท่านั้นเองนะครับแต่ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผมเซลเบิร์นที่ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์นะครับ เซลล์เบิร์นนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการออกรถทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆนะครับและนำรถที่ดีนะครับมานำเสนอกับลูกค้าด้วยนะฮะ กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับผมมีคลิปให้ดูทุกวันเวลาเที่ยงตรงนะครับ หลังจากนี้จะพยายามทำให้ทุกวันนะลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะครับที่ช่วงนี้หายไปนานเนื่องจากว่ามีรถเข้ามาเยอะมากนะครับเนื่องจากเรามีออเดอร์ใหญ่นะครับคือจากบริษัท จีนนะครับที่มาสั่งเรานะหมดสามสิบคันเลยนะครับเราต้องช่วยกันนะครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะเวลาคลิปผมลงแล้วจะได้แจ้งเตือนไปที่หน้า YouTube ของทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมเซลเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ